ฝากดูด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็น อ่า เรียกว่าไงดี คลิปวิดีโออะไร ก็ฝากด้วยนะคะ เอาล่ะมาเริ่มกันเลย ก็ในเรื่อง composition นะคะ ก่อนอื่นก็เรื่อง composition เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหลากหลายหลักการให้เลือกใช้นะคะ ซึ่งในรูปนี้ค่ะ Azuna เลือกใช้กฎเก้าช่องนะคะ ตอนแรก Azuna คิดว่า Azuna จะใช้กฎสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมันง่ายมาก จริงๆนะพวกกฎเก้าช่องแล้วกฎสามเหลี่ยมเนี่ย อะไรที่เข้าใจได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่การจัดวาง อ่า เขาเรียกว่าอะไร จัดวางวัตถุของเราเนี่ยลงไปบนจุดนะคะ เป็นจุดตัดของแต่ละจุดอะค่ะ ในนี้ ก็ในรูปที่ Azuna วาดนะคะ ก็จะเป็นน้องจิ้งจอกนะคะ ที่มีลายหางเนาะ Azuna ได้ทำการนะคะ เพิ่มต้นไม้ไปข้างหลังเพื่อเป็นกรอบให้กับรูปนี้นะคะ แล้วก็ Azuna เนี่ยได้จัดวางน้องจิ้งจอกไว้ในจุดที่เป็นจุดตัดของตรงนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของพื้นหลัง Azuna ใช้เป็นต้นไม้เหมือนกันค่ะ Azuna เลือกจริงๆอะค่ะ ตอนนี้ Azuna กำลังวัดเก้าอี้อยู่ค่ะ แต่ว่าจะเก้าอี้ตัวนี้จะไม่อยู่ใน finish ภาพที่เป็น finish นะคะ แล้วก็พื้นหลังเนี่ยจะทำเป็นค่อนข้างโล่งค่ะ เพราะว่า Azuna อยากจะให้แค่สิ่งที่เด่นเนี่ยมีแค่ตัวละครของ Azuna ที่อยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนเจ้าหินข้างหน้านะคะ ที่เอาขึ้นมาก็เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้ตัวของน้องตัวละครเราเด่นขึ้นนะคะ ด้วยการเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ โฟกัสหรือเปล่านะค่ะ แล้วเรา Azuna ใช้ในตัวของก้อนหินนะคะ แล้วก็ก็ในส่วนของตัวละครนะคะเนี่ย Azuna ปกติ Azuna เป็นคนที่ติดการร่างรูปสองรอบนะคะ ก็จะเป็นการร่างรอบที่สอง Azuna เองเนาะ จริงๆ Azuna ก็อยากจะนำทุกคนนะคะ ทุกคนที่สนใจการคุยที่ละเอียดกว่านี้ก็อาจจะไปฟังได้ในคลิปวิดีโอที่เป็นไลฟ์ของ Azuna นะคะ ดูกันยาวๆไปเลยสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปที่ Azuna ทำเป็นสปีดมาแล้วก็ใช้เวลาที่น้อยกว่านะคะ นี่คือ Azuna กำลังลองบรัชอื่นถ้าทุกคนสนใจการโดเนทก็แนะนำว่าจะไปโดดไปโดเนทที่หมอมาออสนะได้นะคะ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ แต่ว่าหมอมาออสนะเนี่ยเป็นเขาที่ขึ้นเป็นสิบแปดบวกนะคะ ก็เด็กๆก็ระวังไว้ด้วยนะคะเปิ้ลอันนั้นไม่เกี่ยวค่ะ พอดีว่าคุยกับเพื่อนด้วยแล้วก็ทำวาดรูปนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ค่ะแล้วก็มีการปรับรูปไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความเหมาะสมและก็ความน่ารักค่ะ ซึ่งตัวของ Azuna เนี่ย Azuna ทำที่ค่อนข้างมีผมที่ค่อนข้างมี volume ค่ะส่วนผมข้างหลังเนี่ย Azuna ทำเป็น twintail สองข้างนะคะ โดยที่เสื้อข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตแขนแขนยาวค่ะแล้วก็เสื้อตัวนอกมีเสื้อข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตแขนกุดเสื้อเชิ้ตแขนกุดนะคะ แล้วก็ตัวนอกเป็นเสื้อคลุมค่ะ อันนี้ Azuna ใส่แว่นเพราะว่า Azuna ชอบแว่นมากๆเลยนะคะ ตัว Azuna เองก็ไม่ค่อยใส่แว่นนะคะ อันนี้คือหางค่ะ อาจจะไม่ได้กำหนดจำนวนหางที่ชัดเจนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ลืมแบบไม่ได้เลยค่ะ น้องกิ้งก่าสุดเองค่ะ แล้วก็จะทำการลบมันนะคะ ก็เติมแก้มให้น้องด้วยนะคะ แค่ให้น้องดูเป็นกิ้งก่าธรรมดาเสร็จแล้วก็เลยเพิ่มอ่ะก็เลยให้มันดูเป็นกิ้งก่าธรรมดามากขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ลองใส่รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างหลัง Azuna ทำเป็นเหมือนศาลาลงมาค่ะจริงๆ Azuna หลังจากที่ Azuna ว่าแต่ Azuna ก็คิดอยู่นะคะว่า Azuna ใส่ไปทำไมนะคะ <laughs> ไม่รู้ใส่ไปทำไมเหมือนกันนะคะ ไปหรือเปล่านะ ไปก็ทำตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆถึง Azuna จะไม่พูด พูดไม่ถึง แล้วบอกเลยว่า Azuna ได้เอาเก้าอี้ออกไปนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในตรงเก้าช่องใกล้ๆจุดตรงนั้นพอดีเพราะฉะนั้นที่มันจะกลายเป็นจุดเด่น Azuna ก็เลยในตอน finish Azuna ก็เลยจะเอาออกนะคะต่อไป Azuna ก็จะลองลงสีดูนะคะ อันนี้ Azuna เป็นคนที่ชอบลองสีก่อนนะคะ ก็เลยกำหนดสีแล้วก็แสงเงาด้วยนะคะ Azuna อาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการใช้แสงเงาเท่าไหร่นะคะ Azuna เราเทรนเนอร์อยู่ด้วยค่ะ จะไม่ค่อยเก่งเรื่องการใช้เท่าไหร่นะคะว่ามันก็จะพยายามค่ะในส่วนของผม แล้วก็สีเสื้อนะคะเสื้อ Azuna เนี่ยมันเขียวมิ้นท์แล้วก็สีชมพูมากเลยค่ะ Azuna ก็เลยนำทั้งสองสีนี้อะค่ะมาใส่ในงานนี้นะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะจะขัดใจหน่อยแต่ว่า Azuna ชอบนะคะก็รถเทรนเนอร์ค่ะ พอดีว่าวันนี้ Azuna รถเทรนเนอร์ไม่ติดนะคะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ก็เลยการโหลดใหม่ส่วนวิ่งกลับจะได้ให้เป็นสีดำค่ะเห็นก้อนหินที่น่าจะเปลี่ยนที ส่วนของต้นไม้อาจจะทำให้ส่วนที่มันอยู่ลึกๆนะคะให้ไม่โดนแสงเนาะสีก็จะเข้มหน่อยนะคะ คือเทรนเนอร์เน้นการแผ่นลงเหลวค่ะแล้วก็ท้องฟ้าก็ต้องเป็นสีที่สดใสหน่อยนะคะ จริงๆหลายๆหลักการเนี่ยก็มีท้องฟ้าที่ค่อนข้างมีหลากหลายสีนะคะจริงๆอันนี้แล้วแต่ คนใช้เลยแต่ว่าถ้าอยากจะให้เป๊ะเนี่ยลองหา reference ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะแล้วก็ ลองเทียบดูเนาะแล้วก็ใช้หลังๆก็จะเป็นการใช้ประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะคะ ก็เขาเรียกว่าไงดีล่ะต้องต้องทำความเคยชินใช่ไหมคะอาจารย์อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งมากแต่อาจารย์ก็ จะพยายามให้ทุกคนเห็นต่อไปนะคะ ยังไงก็นอกจากการติดตามช่องอาจารย์แล้วก็ สามารถติดตาม ช่องของหมาม่าได้ค่ะค่ะชื่อ I Smell My Feet ค่ะถึงชื่อจะไม่ดีแต่ว่า เนื้อหาจะ เนื้อหาก็ไม่ค่อยดีเช่นกันค่ะอาจารย์ก็รู้สึกว่าไงดีนะแต่ว่า แล้วก็ในส่วนของตัวอาซึนะเองเนี่ยขอขายของเลยนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่าแต่ว่า ของอาซึนะเองเนี่ยอาจจะมีการปล่อยนิยายที่เป็นเนื้อเรื่องในส่วนของอดีตขึ้นมาให้นะคะ ยังไงก็ต้องฝากฝากทุกคนไว้ด้วย นะคะ ก็นิยายนะคะจะลงในดิสอะไรนะคะใน จะเป็นนิยายในบทของ Fantasy Story นะคะ เป็นเซตนิยายที่ ทั้งหมดหลายเรื่อง ก็น่าหลายเรื่องนะคะแต่ไม่รู้ว่าหมอว่าจะเขียนเสร็จตอนไหนนะคะขอขายไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นส่วนของ Story ที่มีทั้งหมด เอ่อหนึ่งสองสาม สี่ มีอยู่ห้าบทโดยประมาณค่ะก็จะมี part แรกนะคะจะเป็น part ที่เคยมีใน เว็บตูนนะคะจะเป็น part ของอดุล in Fantasy อดุล in Fantasy World นะคะน่าจะชื่อวันนี้แหละค่ะ ก็เป็น part ของน้องอดุลนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็น part ของอาซึนะนะคะที่เป็นเรื่องของ Fantasy Story นะคะ ซึ่งบทของอาซึนะชื่อว่า เอ่อ เรื่องราวของสีม่วงนะคะอ๋อจริงๆจะมีทั้งหมดสามเรื่องค่ะก็จะมี ในเซตของอาซึนะจะมีบันทึกสีขาวเรื่องราวของสีม่วง แล้วก็ความเป็นห่วงของสีแดงนะคะก็ ไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแล้วก็ในเซตสุดท้ายจะเป็นเซตของ น้องมิวนะคะทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้จักกันเนาะแต่ก็เดี๋ยวก็อาจจะได้รู้จักกันใน หลังจากที่มาม่าได้ปล่อยตัวนิยายไปแล้วนะคะแต่ว่า พอจะปล่อยครบทุกซีรีส์ก็น่าจะนานอยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่สนใจในการ donate นะคะ ก็ทักไป Azuna ไม่ค่อยรู้เรื่องการ donate นะคะ ทุกคนสามารถแนะนำได้เต็มที่เลยนะคะ ก็เรื่องการ live stream หรือการ setting live stream อะไรเงี้ยค่ะ Azuna ก็จะพยายามเซตให้มันดีขึ้นทุกครั้ง แล้วก็ส่วนเรื่องพวกเสียงอะไรอย่างเงี้ย Azuna ก็จะพยายามนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเอาตรงนี้เลยกันนะคะ ถ้าใครมีช่างเอ่อคนออกแบบเพลงดีๆก็Azuna ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้Azuna ใช้เพลงของ Lucky Star อยู่นะคะ อันนี้ก็คือAzunaได้เจ้าตรงAzunaได้ตัดเส้นเกือบจะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยAzunaเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องสถาปัตย์เท่าไหร่นะคะAzunaไม่ค่อยชอบวาดเลยค่ะ แต่ถ้าวาดแค่พวกต้นไม้ธรรมดาเนี่ยAzunaก็วาดได้อยู่นะคะ ต่อไปเป็นส่วนของการดึงสีขึ้นมานะคะ ถ้าทุกคนหลังจากนี้Azunaก็อาจจะไม่พูดแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนที่ คนอาจจะรู้สึกอยากจะผ่อนคลายกับการดูAzunaลงสีไปเรื่อยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากช่องของอาซานิโบAzunaคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ค่ะ อ่ะ เป็นปัญหาแล้วสิ